สวัสดีค่ะ พบกับม่อนเช่นเคยนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บูธกิจกรรมของทาง Ford นะคะ ที่เซ็นทรัลสาขาพระรามสองนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะม่อนจะพาทุกคนมาชมกับรถ พี พี วี นะคะ เป็น Next Gen Everest นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวออกมาแล้วนะคะ อยู่จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะม่อนจะพาทุกคนนะคะมาชมในเรื่องของตัวภายใน แล้วก็เป็นตัวรุ่นพิเศษที่ออกแบบมาเป็นตัวเบาะพาลีนนั่นเองค่ะ จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนิดนึงนะคะ เริ่มจากทางด้านข้างเลยค่ะ ตรงบริเวณแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวเบาะนะคะ พาลีนก็ด้านข้างก็จะบุเป็นตัวหนังนั่นเองค่ะ สีตัวนี้นะคะ เรียกว่าสีพาลีน แต่ว่าถ้าเราเรียกง่ายๆ ก็จะเป็นสีเบจนั่นเองค่ะ ตัวนี้สวยแล้วก็ดูแบบหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว สีเหมือนไม้นะคะ คุณลูกค้า และนอกจากนี้นะคะ แผงตรงนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการปรับนะคะ กระจกนะคะ ตัวนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ลดกระจกแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ มือเปิดของเรานะคะ จะเปลี่ยนแบบใหม่นะคะ ใช้วิธีการบีบเข้าแบบนี้กับตัวเรานะคะ แล้วก็เปิดประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ มาดูทางด้านในนิดนึงค่ะ บริเวณหน้าปัดนะคะ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึง เป็นแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นแบบ e-part นะคะ ให้ในเรื่องของความแม่นยำนะคะ ในการขับขี่ แล้วก็ในเรื่องของอาการ maintenance ระยะยาวตัวนี้จะไม่มีนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ่มแบบ push start นะคะ แล้วก็สามารถในเรื่องของการปรับเป็นพวกปุ่มนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะปรับบริเวณนี้ แล้วก็มีช่องนะคะในเรื่องของอ่าใส่แก้วน้ำเสริมเข้ามานะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเป็นทานเป็นกาแฟ แล้วก็มี detail ตรงนี้ เป็นสีเหมือนตัวไม้ไม้โอ๊กนะคะ ตัวนี้คล้ายๆนะคะ แล้วก็นะคะให้ชมสีบริเวณตัวเบาะนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นตัวเบาะพาลีนนะคะ เป็นสีเบจนั่นเองค่ะ ตัวเบาะนะคะเราสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ปรับที่ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ออกแบบมาสวยมากๆเลยค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ ตัวจอนะคะ เป็น Sync โฟร์ เอ รุ่นใหม่นะคะ เป็นระบบงาน สั่งงานผ่านเสียงนะคะ ผ่าน Sync โฟร์ เอ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ในเรื่องของแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่เสริมเข้ามานะคะ ลูกค้าสามารถดูในเรื่องของค่าสูญเสียของตัวรถได้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถดูได้ว่ารถของเรานะคะ จอดหรือว่าอยู่ในสถานะไหนนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณตรงกลางของตัวรถนะคะ ของเรานะคะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้า e-shift นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าทันสมัยแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ในขณะที่เราต้องการที่จะจอดรถนะคะ เราไม่ต้องใส่เกียร์ว่างนะคะ แค่เหยียบเบรกไว้เท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะขับต่อก็คือสามารถขับได้เลยนะคะ ใส่คันเร่งได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มีโหมดขับขี่นะคะ ก็จะมีปุ่ม โฟร์ High โฟร์ แอล ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวปุ่ม โฟร์ High แล้วก็โหมดขับขี่ต่างๆนะคะ ตัวนี้ feeling ในการขับขี่ก็จะมีในส่วนของตัวเสียงท่อนะคะ หรือโหมดต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะโชว์บริเวณหน้าจอตรงพวงมาลัยนั่นเองค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Multi Function นะคะ บริเวณซ้ายมือนะคะ ปรับ control ในเรื่องของตัวหน้าจอตัว Sync นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นจอยสติ๊กแบบใหม่นะคะ ฝั่งขาขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะ ป้องกันในเรื่องของตัวไฟแยงตาสำหรับรถที่สวนเลนเข้ามาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตรงบริเวณแถวสองนะคะอ่านิดนึงค่ะ ลืมพูดไปเลยในส่วนของตัวเบรกนะคะ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระบบนะคะ ช่วยจอดอัจฉริยะพร้อมหาช่องจอดให้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวชมนะคะ แถวสองนิดนึงค่ะ แถวสองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับนะคะ ปุ่มปรับนะคะ ในเรื่องของตัวช่องแอร์แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ใช้งานได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์นั่นเองค่ะ แถวสองนะคะ ตัวเบาะนะคะก็ออกแบบพิเศษนะคะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็กว้างขวางนะคะ ส่วนแถวสามนี่คะค่ะ แล้วก็เวลาจะขึ้นแถวสามง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้ากดตรงนี้นะคะ ดึงนะคะอ่าแล้วก็เลื่อนเบาะไปทางด้านหน้านะคะ ลูกค้าสามารถขึ้นแถวสามได้แบบง่ายๆเลยค่ะนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวเบาะแถวสามยังปรับราบได้แบบง่ายๆด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ hands free นะคะ ใช้เท้าเตะก็ได้ เปิดผ่านรีโมทได้หรือว่าจะเป็นตัวปุ่มกดตรงนี้ก็ได้นะคะ สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ของตัว Everest Titanium Plus นะคะ มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ พร้อมกับทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เวลาที่เราถอยหลังหรือว่าถอยออกจากซองนะคะ ตัวนี้จะแจ้งเตือนให้นะคะ พร้อมกับโชว์หน้าจอแบบชัดเจนเลยค่ะ ค่ะและขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะสำหรับ Everest Titanium Plus นะคะตัวนี้หลังคาเป็นแบบ Panoramic Moonroof นะคะตัวนี้ก็คือมี Sunroof ทางด้านบนนั่นเองค่ะ Sunroof ของเรานะคะสามารถเปิดได้สองแบบนะคะเต็มบานแล้วก็ครึ่งบานนั่นเองค่ะหรือครึ่งคันนั่นเองค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัว Next Gen Everest ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น โฟร์ Wheel นะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะแล้วก็สำหรับตัวรุ่นพิเศษนะคะเป็นเบาะพาลีนั่นเองค่ะลูกค้าเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะอัตราดอกเบี้ยนะคะถูกมากๆเลยค่ะลูกค้าเริ่มต้นดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะสนใจรายละเอียดแล้วก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะคะสามารถติดต่อม่อนได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ